องหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบ หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่แปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบแปดสิบ แปดสิบเอ็ดแปดสิบแปด แปดสองเก้าสิบหก เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งสิบ สิบสองยี่สิบ สิบสามสามสิบ สิบสี่สี่สิบ สิบห้าห้าสิบ สิบหกหกสิบ สิบเจ็ดเจ็ดสิบ สิบแปดแปดสิบ สิบเก้าเก้าสิบ สิบสิบหนึ่งร้อย สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบสองหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดสองยี่สิบสอง สิบเอ็ดสาม สามสิบสามสิบเอ็ด สี่สิบสี่ สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด แปดแปดสิบแปด สิบเอ็ด เก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ด สิบหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองสองยี่สิบสี่ สิบสองสามสามสิบหก สิบสองสี่สี่สิบแปด สิบสองห้าหกสิบ สิบสองหก เจ็ดสิบสอง สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่ สิบสองแปดเก้าสิบหก สิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปด สิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บ๊ายบาย